Autumn in My Heart รักนี้ชั่วนิรันดร์หนึ่งในซีรีส์รักสี่ฤดูจากประเทศเกาหลี เคยโด่งดังครองใจคนทั่วเอเชียเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ถูกนำมารีเมคอีกครั้งในเวอร์ชั่นไทย ที่มีชื่อว่า รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ภายใต้การดูแลของคุณบอยอรรถพล ณ บางช้าง Executive Producer ที่ต้องการถ่ายทอดความรักแสนเศร้าในรูปแบบของไทย พร้อมใช้เทคนิคถ่ายทำด้วยระบบ HD มาตรฐานเดียวกับภาพยนตร์ เหมือนซีรีส์รักวุ่นวายเจ้าชายกาแฟ ที่นำ Coffee Prince มารีเมค
คืออันนี้ถ่ายเป็นระบบ HD นะครับถ่ายด้วยเลนส์แบบฟิล์ม ก็คือจะได้อารมณ์ ต่างๆเนี่ยเหมือนฟิล์มนะฮะคือเหมือนภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นเวลาเรา การทำแบบเนี้ย ภาพมันจะมีมิติ และการเล่าเรื่องก็จะเล่าเรื่องด้วยกล้องเดียวนะครับ แล้วก็มีการทำ production ก็เรียก post production หมายถึงว่าเราถ่ายทำเสร็จแล้วเราไปตัดต่อไปทำเสียงทำสกอร์ใส่เสียงเพลงอะไรต่างๆพวกนี้คือมันมีการทำหลายขั้นตอนมากๆ
ซีรีส์เรื่องนี้ยังได้หนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมมานั่งแท่นโปรดิวเซอร์ และถือเป็นการทำงานครั้งแรกกับ True Vision พร้อมทั้งได้พระเอกหนุ่มสุดฮอตตลอดกาล Tik Jesdaporn มาประกบคู่ Aom Sushar ร่วมด้วยปั้นจั่นปรมะ อร พัทธ์ธีรา น้องกัน ณัฐวัฒน์น้องเซียงเซียง ทำให้รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ถูกจับตามองมากที่สุด
พอขยับตัวมาทำซีรีส์นี่ก็ยอมรับว่ามันด้วย format ที่เปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าเราจะใช้เทคนิคเหมือน หนังก็จริง มันช่วยตัวเองไม่ได้ที่มันจะเกิดอาการตื่นเต้นขึ้นมาพอเราได้เจอสิ่งใหม่ฮะส่วนมากเราจะอยู่ในส่วนของ Creative ไง และพอคราวนี้เราต้องมาอยู่ในส่วนของ Management เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องแบ่งสมองฮะแต่มันก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อให้ส่วนของ Creative ได้ทำงาน แบ่งอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่แบบทาง True ได้ทำงานเหมือนกันครับ
แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเสน่ห์ของรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์คงหนีไม่พ้นสัญลักษณ์ ที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวความรักระหว่างพี่ชายและน้องสาวในอดีต อาทิ แก้วน้ำ ต้นไม้ รูปปั้น และชายหาดที่เป็นความทรงจำ
มันเป็นของขวัญที่ตัวพี่ชายเขา ให้กับครอบครัวตั้งแต่เด็ก แล้ววันหนึ่งก็มันก็ยังคงอยู่ในตอนที่เขาโตกันขึ้นมาแล้ว มันก็เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของหัวใจเขาแหละว่า ยังไงเขาก็จะไม่มีทางเปลี่ยนไป ไปรักคนอื่นงานดีไซน์ก็ต่างกันไปครับอันนี้มันก็เป็นโจทย์ของงาน production design ว่าเขาตีความว่า มันจะพิมพ์นูนออกมามันจะมีหน้าที่ มีสไตล์การ์ตูนที่พูดถึงงานปั้นเพราะว่าในวันหนึ่งพาทินตอนที่เขาโตขึ้น งานหลักๆที่เขาสนใจและชอบมันก็คืองานปั้น
มีตัวเราเองมีเป็นรูปน้องสาวมีเป็นรูปพ่อแม่ในครอบครัวเนี่ย4คนพ่อแม่ลูกความอบอุ่นณวันหนึ่งแล้วมันก็ต้องมีใครออกไปจากครอบครัวเราอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จะมีสถานที่ที่สำคัญอาจจะมีกิมมิคที่เป็นแบบต้นไม้หรืออะไรเงี้ยที่ถ้าเกิดใครได้ดูเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าต้นไม้เป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มอรรถรสให้ซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์น่าติดตามมากยิ่งขึ้น คือเพลงพี่ชายที่แสนดี ซึ่งนำมา cover ใหม่ โดยพลเทพสุวรรณบุญ รวมทั้งเพลงอยู่เพื่อรักเธอ ที่ได้เสียงหวานๆของ Aom Sushar มาร้องคู่กับวินสควิสแอนิมอล
เธอคนเดียวที่ทำให้วันทุกวัน
ออมใช้เวลาน่าจะประมาณเกือบ4 ชั่วโมงอะค่ะค่อนข้างเครียดนะคะต้องใช้ความรู้สึกในการร้องเยอะเลยตอนที่ร้องเนี่ยแทบจะแบบเหมือนเราต้องนึกถึงตัวละครไปด้วยแบบเสียน้ำตาเลยอะ
ตอกย้ำกระแสความแรงของซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์พอยังไม่ทัน on air บริษัทฮันมีเดียคัลเจอร์ก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์นำไป on air ต่ออีก 3 ประเทศ คือจีน ไต้หวัน และเวียดนาม นอกจากนี้ในวันงานเปิดตัวซีรีส์แฟนคลับจากแดนมังกรยังเหินฟ้ามาร่วมงานอีกด้วย
พี่ทิก我们爱你，请收看《True Inside Autumn in My Heart》พี่ชาย
对，我们跟泰国那边谈好了，我们就是这部电视剧应该说在中国吧，也是就是挺多人想，就是问起这个事情，因为一听到一个是因为是蓝色生死恋是韩国的剧本，然后又有就是杰西大帮，然后女主角又现在又非常的出名，所以就是挺多人问起这个电视剧，对，我们也在很努力的在谈当中。
สุดท้าย ความรักแสนเศร้าท่ามกลางชายหาดแห่งความทรงจำและความซับซ้อนของความรักที่ต้องการทางออก จะลงเอยอย่างไร มาร่วมลุ้นไปกับเรื่องราวความรักครั้งนี้ได้ ในรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เริ่ม on air วันแรก 22 พฤษภาคมนี้ เวลา 21 น.ทางช่อง True Asian Series 56
ไม่ห่างจากกันจำไว้ ก็เพราะเธอคือ